สวัสดีครับผมนายมรศรีกุลกำนันตำบลผาบ่องผู้นำชุมชนบ้านผาบ่องนี่ครับก็ที่นี่ก็คือศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและภูมิปัญญาไทยใหญ่ของบ้านผาบ่องจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับก็ศูนย์ของเราไม่เหมือนที่อื่นนะครับเพราะว่าเราจะ อารวมกันทั้งสองอย่างไม่ใช่แค่เศรษฐกิจพอหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเดียวเรารวมถึงภูมิปัญญา ไทยใหญ่ด้วยแล้วก็ที่นี่ถ้าหากว่าเรามา เที่ยวที่ศูนย์ มันเป็นที่ท่องเที่ยวด้วยเพราะว่าเรามีแนวความคิดว่าถ้าหากว่าเราแค่ทำศูนย์ เศรษฐกิจพอเพียงอย่างเดียว คนจะมาเที่ยวน้อยมาศึกษาน้อยแต่นี่เป็นการดึงดูดให้มีเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยมีดอกไม้มีอะไรที่มาถ่ายรูปแล้วก็สอดคล้องกลับไปกับว่ามาเรียนรู้เรื่องหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่นี่เรามีให้เรียนรู้ได้หลายๆฐาน ครับคือที่นี่คือฐานเรียนรู้เรื่องข้าวเพื่อสุขภาพหรือว่าข้าว ไรเบอรี่มะลิที่เรามาพัฒนาสายพันธุ์ตรงนี้ก็คือปลูกบนแปลงพื้นในพื้นที่นาที่มีทุ่งน้ำแร่น้ำแร่อยู่ข้างล่างแต่ว่าเราพัฒนาสายพันธุ์ที่นี่คือข้าวไรเบอรี่ที่นี่ที่เราปลูก จะเป็นสายพันธุ์ที่เราเอาระหว่างหอมนิล กับไรเบอรี่มาลูกผสมกัน เราปลูกอยู่ที่หกช่วงละตอนนี้คือได้ข้าวคุณภาพที่นิ่งแล้วก็ถ้าเราหุงเนี่ยมันจะ ไม่แข็งเหมือนที่เขาว่าถ้าข้าวกล้องเนี่ยมันแข็งแต่ว่าอันนี้มันจะนุ่มละก็คือเป็นสายพันธุ์ที่เราเราพัฒนาขึ้นณตรงนี้ตรงนี้ก็คือแปลงปลูกถั่วลายเสือที่เราอยู่ในฐานเรียนรู้ณสะพานข้าวที่นี้เนี่ยคือคือแปลงนี้เป็นแปลงอยู่ประมาณหกไร่ซึ่งเรา มาปลูกตรงนี้เป็นบนพื้นที่ สายน้ำแร่เพื่อให้ถั่วเนี้ย หวานกรอบแล้วก็เรา สามารถพัฒนาสายพันธุ์ได้ซึ่งเมื่อเดิมๆเรามีแค่ถั่วลายเสือแต่ตอนนี้เรามีเสือดำด้วยก็คือเราพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นเพื่อให้มัน สอดคล้องกับ คุณภาพด้วยเพราะซึ่งเราที่นี่เราไม่ใช้สารเคมีอยู่แล้วแล้วก็เราปลูกบนพื้นที่มีน้ำแร่ด้วยณตรงนี้ก็คือเป็นฐานเรียนรู้เรื่องการผลิตถั่วน้ำมันถั่วลิสงหรือว่าอิฐน้ำมันถั่วลายเสือหรือว่าถั่วลิสงที่เราดั้งเดิมที่ชุมชนผาบ่อง ในทุกครัวเรือนจะต้องทำน้ำมัน ไว้ใช้เองทุกครัวเรือนแต่ว่าได้หาจากชุมชนมานานแล้วแต่ตอนนี้เราเอามาเป็นฐานเรียนรู้ณที่นี้ก็คืออยากให้นักท่องเที่ยวหรือว่านักเรียนนักศึกษาได้มาเรียนรู้เรื่องการผลิตน้ำมันหรือว่าอิฐน้ำมันถั่วลิสงซึ่งเป็นน้ำมันพืชที่บริสุทธิ์เราปลูกที่นี่อิฐที่นี่ มันคือน้ำมันที่มีคุณภาพ ครับที่นี่ก็มีการมีฐานเรียนรู้เรื่องการปลูกป๊อปคอร์นไทยใหญ่ ที่เป็นสินค้าซีพอร์ตของชุมชนบ้านผาบ่องก็ซึ่งสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ได้ทุกๆแปลงแต่ณจุดนี้ก็คือเรามาปลูกให้นักท่องเที่ยวหรือว่านักเรียนได้มาศึกษาเรียนรู้ว่าการเจริญเติบโตของป๊อปคอร์นไทยใหญ่ ว่าเราเอาปลูกข้าวโพดแบบไหนถึงจะได้ป๊อปคอร์นที่ออกมามีคุณภาพครับอันนี้เป็นฐานเรียนรู้เรื่องควายพื้นเมืองของแม่ฮ่องสอนซึ่งณจุดนี้ก็คือควายพื้นเมืองแม่ฮ่องสอนที่ไถ่ชีวิตมาจากก่อนที่เขาลงฆ่าสัตว์ก็เพื่อมาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ให้นักเรียนที่ เข้ามาเรียนรู้ณจุดนี้ว่าควายสายพันธุ์แม่ฮ่องสอนเป็นแบบไหนแล้วก็วิธีการเลี้ยง แล้วก็ มันจะส่งผลดีกับเรายังไงก็ตอนนี้ก็มี เด็กวัยรุ่นที่ซึ่งในชุมชนนี่แหละก็เลี้ยงควายเหมือนกันก็เป็นการเสริมรายได้ตอนหลังเลิกทำงานมาก็เป็นการที่ ส่งเสริมเหมือนเราเก็บเงิน ในออมสินแล้วก็ <coughs> ปีสองปีเราก็ขายลูกควายไปได้ ก็ณจุดนี้ก็อยากให้นักเรียนได้มาเรียนรู้ว่าควายลักษณะเป็นแบบไหนเพราะอีกหน่อยผมคิดว่า เด็กนักเรียนจะไม่รู้จักควายละแต่ตอนนี้เราเอามาที่นี่ในชุมชนบ้านผาบ่องให้เด็กนักเรียนในชุมชนบ้านผาบ่องหรือหรือในจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือชุมชนใกล้เคียงเนี่ย ได้มาศึกษาเรียนรู้ก็ณตรงนี้นะครับคือฐานเรียนรู้ไก่พื้นเมืองแม่ฮ่องสอนจริงๆมันคือ เราจะเลี้ยงไก่แบบผสมแบบพื้นเมืองเมื่อสมัยก่อนเนี่ยคือเราจะได้ในราคาที่แค่กิโลละร้อยบาทซึ่ง เป็นตลาดที่จำหน่ายได้ดีมากแต่ว่าหากว่าเราเอาไก่ชน จากสายพันธุ์ไทยกับสายพันธุ์พม่ามารวมกันเนี่ย เรามาเลี้ยงตรงนี้หนึ่งข้อดีก็คือ เจริญเติบโตเร็วสองน้ำหนักดีสามหากว่าตัวผู้เนี่ยชนดีเราสามารถเพิ่ม รายได้ขึ้นจากตัว จากเราขายตัวประมาณสองร้อยกิโลละร้อยแต่ว่าถ้าหากว่าเรา ตัวผู้ที่ชนดีนิดหน่อยเนี่ยเราจะได้ประมาณตัวละสองถึงสามพันบาทอันนั้นมันเป็นการเสริมรายได้ได้ดีมากแต่เราที่นี่เราไม่เน้นเรื่องการไปชนเรื่องการพนันแต่เราเน้นเรื่องการมาผสมสายพันธุ์แล้วจำหน่าย ตัวเมียเราจะจำหน่ายเป็นกิโลและตัวผู้หากว่าชนไม่ดีเราก็จำหน่ายเป็นกิโลแต่ว่าถ้าตัวที่ชนดีเราก็อยู่ที่ฝีมือว่าจะ สองพัน สามพัน ตัวถึงตัวละ สองหมื่น ที่นี่เคย ขายถึงตัวละ สองหมื่น เพื่อให้ผู้ที่ชอบไก่ชนสามารถมาซื้อไปทั่วประเทศครับเราส่งทั่วประเทศอยู่แล้วคือฐานเรียนรู้เรื่องปานซอยหรือว่าต้องเป็นลายฉลุของไทยใหญ่ที่เมื่อก่อนนี้เขาใส่ตามวัดตามวาแต่ว่าตอนนี้ก็คือสัญลักษณ์ของแม่ฮ่องสอน ก็ ถือว่า เป็นอะไรที่ถ้าเขามาเห็นปานซอยหรือว่าลายฉลุ ใช้อลูมิเนียมทำนั้นณเวลานี้นะครับก็ มาศึกษาเรียนรู้ได้ที่นี่ว่าเขาฉลุยังไงที่จะใส่ตามวัดฉลุยังไงที่จะต้องไปใส่ ที่สถานที่ราชการก็อยากให้ ทุกคนเรามีวิทยากรประจำฐานอยู่แล้วที่นี่ ถ้าหากจะจะมาในในฐานปานซอยจะต้องบอกล่วงหน้านะครับครับนี่ก็คืออีกฐานหนึ่งที่เป็นฐานทำกุ๊บไตหรือว่าหมวกไทยใหญ่ ซึ่ง สามารถมาเรียนรู้ได้ที่ที่นี่นะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าท่านท่านผู้ชมจะเห็นก็คือ หมวกไทยใหญ่แต่คนสานหรือคนที่จะเป็นวิทยากรในฐานนี้ก็คือปกยอ ก็สามารถเรียนรู้ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันมานานละเราสามารถที่จะเรียนรู้ภูมิปัญญาเพื่อให้สืบทอดต่อไปก็เป็นอีก วิถีหนึ่งที่ เป็นของชาวไทยใหญ่แต่ว่าท่านปากยอเป็นคนเป็นวิทยากรที่สานหมวกไทยใหญ่นะครับครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฐานเรียนรู้การตัดตุงซึ่งเป็นภูมิปัญญาไทยใหญ่ที่เราสืบทอดกันมา นานนะครับหลายชั่วอายุคนก็ตามประเพณี ไทยใหญ่เราต้องใช้ตัดตัดตุงและตรงนี้ก็คือศูนย์การเรียนรู้ที่จะให้นักเรียนเข้ามาเรียนรู้เรื่องการตัดตุงนะครับก็วิทยากรก็คือลุงโสพินแก่นตันที่จะเป็นวิทยากรการตัดตุงที่ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาก็มาสามารถมาเรียนรู้ตรงนี้ได้ ก็นี่คือฐานการเรียนรู้เรื่องก๊อกซ้อมต่อหรือว่ากลวยดอกไม้ ก็เป็นการสืบทอดของชาวไทยใหญ่ที่เราสืบทอดกันมานานแล้วแต่ว่า บาง ตอนนี้ก็ เราอยากให้ มีการสืบทอดอยากให้ นักศึกษาหรือว่า นักเรียนได้เข้ามาเรียนรู้ว่าการทำก๊อกซ้อมต่อในประเพณีมงคลหรืออวมงคลหรือว่าใส่ ตาม ตามบ้านหรือว่าตามวัดก็สามารถมาเรียนรู้ได้ที่นี่ตรงนี้จะเป็นฐานเรียนรู้เรื่องผ้าทอกะเหรี่ยงหรือผ้าทอปากยอ ซึ่งชุมชนนี้เรามีปากยออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าทุกคนในทุกครัวเรือนถ้าเป็นผู้ถ้า ทุกครัวเรือนต้องทอผ้าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงนะก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นการเสริมรายได้ให้กับ ครอบครัวก็ถือว่าเราอนุรักษ์ไว้ด้วยและเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาได้เห็นผ้าทอของกะเหรี่ยงที่เราอนุรักษ์ไว้ดั้งเดิมชุมชนจะเข้มแข็งหรือไม่เข้มแข็งหรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงเราต้องมีการออม ชาวบ้านจะต้องมีการออมส่วนหนึ่งถ้าได้เงินมาแล้วก็จะแบ่ง ส่วนหนึ่งมาออมไว้แล้วก็กลุ่มออมทรัพย์ของบ้านผาบ่องเรา สร้างขึ้นมารวมกลุ่มกันสร้างขึ้นมาด้วยชุมชนเองเพื่อว่าให้ กลุ่มออมหรือว่ากลุ่มเรียนในศูนย์เรียนรู้ต่างๆเนี้ยสามารถมา ยืมเงินจากกลุ่มออมได้เพื่อไปประกอบอาชีพในด้านการปลูกถั่วลายเสือหรือว่าการประกอบอาชีพเรื่องอาหาร เราจะให้สมาชิกทุกคนมีสิทธิ์กู้ยืม หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ใช้คืนใน กลุ่มของเรา ก็เป็นความที่ว่าเราภาคภูมิใจมากที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเผยแพร่หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและภูมิปัญญาไทยใหญ่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็หากว่า ท่านผู้ใดเข้ามาในจังหวัดแม่ฮ่องสอน หรือว่านักเรียนนักศึกษาอยากมาศึกษาเรียนรู้ในในศูนย์ของเรานะครับ เรายินดีที่จะ นำชมและก็ยินดีที่จะอธิบายต่างๆในศูนย์เราได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอสวัสดีครับ